สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีแมวบองโปนครบครบเนียบัตหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาชิมอาหารเกาหลีพี่น้องเฒ่าแก่เฮ็ดเมื่อกี้เองนะครับอากาศร้อนๆบ้านเพิ่นสิมากินจังซี่นะพี่น้อง ข้าวปุ้น แล้วเพิ่นก็บดเป็นถั่วนะพี่น้อง บดเป็นถั่วแล้วก็หยอดน้ำใส่เกลือนิดนึงน้ำตาลนิดนึงนะครับแล้วก็มาใส่ข้าวปุ้นแล้วก็ซอยไอ้แตงใส่นะครับ มาแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง บ้านเพิ่นเอิ้นคุงกุกซูพี่น้องคือข้าวปุ้น หนุ่มสุรินทร์ก็เอิ้นผิดๆถูกๆขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องคันเอิ้นผิดนะครับผม อันเขาเอิ้นอิหยังก่อนเพิ่น
คุงกุกซู
คุ้งบ่
อืม
คุ้งกุกสู้พี่น้องแม่บ้านเพิ่นบอกคุ้งกุกสู้
คุกสู้
เป็น ข้าวปุ้นกระทั่วแหละครับบดใส่ ให้เย็นๆนะพี่น้อง
ถั่วปั่น
มาครับแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง
ปั่นถั่วปั่นน้ำถั่ว
มันจะออกมันๆพี่น้องออกมันๆแล้วก็
มัน
เค็มๆหวานๆนิดๆ แต่วิตามินหลายนะพี่น้องเพิ่นบดถั่วใส่นะพี่น้อง เพิ่นจัดให้คนละชุดนะครับ
ลาวครับมาบดภาษาก็เอิ้นปั่น
ปั่นพี่น้องปั่นขอโทษขออภัยบ่ผิดบ่ถูก ปั่นใส่นะพี่น้อง คนละชุด ปั่นเป็นน้ำแล้วก็เทใส่ข้าวปุ้นซอยแตงใส่พี่น้องมาแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์ครับวันนี้อาหาร เกาหลี คุงกุกซู <laughs> เว้าแล้วก็ขำพี่น้อง มาใหม่ๆอันเฒ่าแก่คนเก่าเพิ่นเฮ็ดให้กิน เครียดพี่น้องหนุ่มสุรินทร์เครียดเอาไปเททิ้งหมด มันบ่แซ่บบ่หยังนะว่ามันจืดซุมื้อกินได้แล้วพี่น้องมาอยู่บ้านเขาโดนแล้วเนาะกินได้แล้วมาใหม่ๆโอ้กินบ่ได้เลย เมื่อยก็เมื่อยเฮ็ดงานนะเบิดมื้อเบิดเว็น มาอัน มาปั่นไอ้ถั่วใส่ข้าวปุ้นให้กินนะศูนย์เขาบอกอย่างครับพี่น้องเอาไปเททิ้งต่อหน้าเขาเลย ดีเขาบ่ไล่ออกเนาะ <laughs> ซุมื้อแซ่บพี่น้องแซ่บเขาเฮ็ดให้กินน่ะดีแล้ว นะครับเราอยากกินหยังเราก็เฮ็ดกินมาครับแซ่บๆนำกัน บ่เว้าหลายพี่น้อง คิดก็จะขำเจ้าของ มาใหม่ๆเนาะ หาแต่ปลาแดกหาแต่แจ่วนะ มันดีพี่น้องมัน ได้ โปรตีนหลายถั่วนะถั่วปั่นถั่วโอ้โหใส่ถั่วหลายนะพี่น้อง คุงกุกซู อร่อยมากอร่อยมาก แซ่บหลายพี่น้องมา แซ่บหนึ่งก็ดิ้น บ้านเพิ่นก็มักกินข้าวปุ้นคือกันนะพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวเพิ่นก็เอาข้าวปุ้นนี่แหละเฮ็ดคือข้าวปุ้นซาวอ่ะบ้านเฮานั่นแหละคือกัน สดร้อนๆ แล้วก็ยำข้าวปุ้นก็มักข้าวปุ้นคือกันนะครับเกาหลี บ้านเพิ่นสิเฮ็ดเป็น คือเส้นสปาเกตตีไว้เลยนะพี่น้องมาลวกได้เลยใส่ได้เลยเส้นข้าวปุ้นนะครับ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย คำเจ้าของ มาใหม่ๆ เฉียดให้เขาพร้อม เมื่อยสิตายมา อันปั่นถั่วใส่ข้าวปุ้นให้กิน นะครับผมแซ่บๆกัน มันพี่น้องมันถั่ว เขาก็เสร็จมาซอยแตงใส่ อร่อยมาก บ้านเฮาก็เฮ็ดกินได้เด้อพี่น้อง อาหารเกาหลี ซื้อถั่วดำมาปั่นหยอดน้ำใส่ เกลือใส่น้ำตาลจักหน่อย เทใส่ข้าวปุ้นแล้วก็ซอยๆแตงใส่นะครับแค่นี้ง่าย
ใส่ผักนั่นก็ได้
ๆแซ่บๆง่ายๆนะอาหารเกาหลีเขาก็บ่ยากนะพี่น้อง จานนี้ไงพี่น้องคิดดู มัน ถั่วมันก็มันอยู่แล้วเนาะ เจอเส้นเข้าไป อากาศร้อนๆต้องกินแบบนี้พี่น้อง
ไปเฮ็ดขายอยู่บ้าน
อร่อยมาก แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง มันมาก ขออนุญาตเช็ดปาก เดี๋ยวโปรตีนสูงพี่น้อง ถั่ว ปั่นนะครับ คุงกุกซูพี่น้อง
คุงกุกซู คุกคุก คอควาย
ขออนุญาตพี่น้องเด้อ ละเลงให้มันหมดถั่วเสียดาย กลัวเพิ่นสิปั่นได้เนาะ กลัวเขาเจ้าสิปั่นได้ มาใหม่ๆไปเทถิ่มใส่ต่อหน้าเขาอีกโอ้ เขาก็สิสร้างทางกันเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้กินอย่างดีเปิดแอร์ให้อย่างดีพาไปนั่งกินในห้องแอร์ ศูนย์ให้เขา <laughs> ลุกขึ้นไปเทถิ่ม จังบ่พี่น้อง ซุมื้อบ่มีอีกบ่ล่ะ
เขาเลยบอกว่าบ้านเขากินสิล่ะ
เขาก็บอกว่าบ้านเพิ่นกินจังซี่ ความเมื่อยพี่น้องเมื่อยล้า อยากกินก้อยอยากกินต้มแซ่บไป <laughs> มาเจอ ปั่นใน ถั่วใส่ข้าวปุ้นให้กินศูนย์ตัว แต่ซุมื้อ เข้าใจเพิ่นหมดทุกอย่างนะครับเฮ็ดให้กินเนี่ยถือว่าดีที่สุด ถือว่า คันนั่งกับเพิ่นก็สิเลียถ้วยเพิ่นเบิ่ง <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บนะครับ มันดี มันแล้วก็นัวเหมือนกับผมแซ่บมากพี่น้องแซ่บมาก ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจหนุ่มสุรินทร์ Channel ด้วยนะครับผมพบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้หนุ่มสุรินทร์ Channel ด้วยนะครับ